เอาละฮะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยวันนี้ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับว่ามีอะไรใหม่เข้ามาบ้างกิจกรรมแรกนะครับงานเลี้ยงคืนเต้นรำเชิญดื่มด่ำกับไอเทมแสนหวานก็สามารถสุ่มได้ที่ตู้ Lucky Royale นะครับภายในตู้ก็จะมีชุดมีท่าทางมีกระเป๋าแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าเราอยากได้เนี่ยก็สามารถเข้าไปสุ่มได้ที่ตู้ Lucky Royale นะครับผมกิจกรรมนี้นะครับก็สิ้นสุดวันที่31กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมตัวละครลด
Okay.
20% นะครับสำหรับครูยอดนักสืบถ้าเราซื้อในราคา 1,199 เพชรเราก็จะได้ตัวละครได้ชุดนะครับพร้อมการ์ดอัพเวลตัวละครเลยนะครับจากปกติเนี่ย 1,499 เพชรลดมา 300 เพชรเลยทีเดียวนะครับผมถ้าอยากได้ก็รีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าหมดเขตวันที่ 24 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับมาดูกิจกรรมสายฟรีกันบ้างนะครับวันที่ 23 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะครับแค่เราเข้าเล่นเกมแล้วเข้าไปนั่งบัลลังก์ให้ครบ 5 ครั้งเนี่ยเราก็จะได้รับของทั้งหมดนะครับที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้เลยกิจกรรมนี้โคตรง่ายนะครับแค่เข้าไปนั่งบัลลังก์แค่นั้นเองนะครับผมยังไงก็รีบๆมาร่วมกิจกรรมกันหน่อยนะครับ
โหดจัดไอ้สัตว์เอ้ย
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มาแนะนำเทคนิคอะไรนะครับผมก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากดูสุ่ม rank แบกทีมคนที่อยู่ rank ต่ำๆ EP 2 นะฮะ EP 1เนี่ยผมก็ไปสุ่มใน 4v4 นะครับเดี๋ยว EP นี้จะมาสุ่ม rank ปกติบ้างนะครับผมนะก็มาใน
Okay.
rank Gold นะครับวันนี้แต่ว่า rank Gold เนี่ยก็มีโอกาสเจอคนที่เล่นเก่งๆนะเพราะว่าคนที่อยู่ Grandmaster นะครับหรือว่าแต้ม 4,000 ขึ้นไปเนี่ยก็จะสุ่มมาเจอ rank Gold rank Plat ซะส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวว่างๆก็จะมาทำคลิปนะครับพา the แก๊งของผมเนี่ยโอซากะเค้กไอ EFP 3นะครับไปลุยกับ rank Grand นะฮะเดี๋ยวก็จะมีคลิปออกมานะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ก็มาแบกคนที่อยู่ rank ต่ำๆก่อนละกันนะครับวันนี้ก็มาลุยใน rank Gold นะฮะมาดูกันว่าเราจะเจอพวก Grandmaster หรือเปล่านะครับผมในเกมนี้เราด้านหน้ามีตัวลง1ตัวฮะเอานั่นไงสับยิงไปดิเรียบร้อยไม่ต้องเพื่อนแล้วเราจัดการเองนายไปหาเก็บของเถอะ <laughs> โอเคมีคนลงเยอะอยู่นะครับที่เมืองหอนาฬิกา เอาเพื่อนเราล้มโอ้โห สวยแล้วล้มอีกหนึ่งฮะตายไปหนึ่งแล้วนะครับเอานี่ไงยิงเพื่อนเราทำไม ยิงไม่โดนโอ้โหไม่ได้เล่น3วันอุยดานามีอีกหนึ่ง ดึงหัวไปเรียบร้อยนะครับยืนวัดไปเลย โอเคเราจะไม่ยอมให้นายตายเพื่อน เราจะแบกนายเอง เดี๋ยวให้อีกคนหนึ่งซ้ำให้เราไปแล้วกันนะครับแล้วเรามาดูศพนี้ว่ามีอะไรให้เราบ้าง สวยงามได้ปืนชาร์จแล้วนะครับเป็นปืน P90 แต่ว่าเราไม่อยากใช้ฟาร์มาสเลย มาดูอีกศพหนึ่งนะครับมีอะไรให้เราบ้างโอ้โห M14 มีของแต่ง อย่างโกงฮะผมบอกเลย ปืนโคตรโกงนะครับ M14 ปืนที่มีของแต่งใน patch ใหม่เนี่ยโกงแทบทุกกระบอกนะครับไม่ว่าจะเป็น M14 VSS นะครับหรือว่า MP5 นะฮะอุ้ยมีเสียงเท้าซ้ายมือฮะ บนบ้านขึ้นเลยขึ้นชาร์จเลย ยิงไป ขึ้นก่อนขึ้นก่อนรอเพื่อนเราฮะเพื่อนเรามาแล้วมาดิ อุ๊ยโดดข้ามหัวยิงเรียบร้อยนะครับโอเค3 kill แล้วฮะช่วงต้นเกม ปืนที่มีของแต่ง patch ใหม่เนี่ยโกงแทบจะทุกกระบอกนะครับแต่ว่าปืนที่ผมยังสัมผัสไม่ได้ว่ามันโกงเนี่ยก็คือปืนพัดมานะครับพัดมามันก็ไม่ได้โกงอะไรเลยนะต่อให้มีของแต่งเข้ามาก็ไม่โกงนะครับคือแบบมันก็ยังร้อนเร็วเหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดว่าเรายิงแบบต่อเนื่องนะครับผมโอเคฮะตอนนี้เราก็ได้มา3
Okay.
kill แล้วแล้วเพื่อนเราโดนยิงตายนะครับ อยู่ด้านหน้าเราอุ๊ยวิ่งมานี่1ตัว ลูกซองไปหึงไม่โดน M14 มาโดนไปดอกหนึ่งฮะ จังหวะนี้ยิงโอ้ยโอ้ยโอ้โหเสียจังหวะ เสียจังหวะเรียบร้อยนะครับโอเค ลูกซองเดดไอนะครับผม ใช้เดดไอไปก่อนเกมนี้ ด้านหน้าฮะเพื่อนมันยังมีอยู่นะครับนั่นไงยิงเพื่อนเราอยู่ฮะใจเย็นเพื่อน เราจัดการมันเอง มันอยู่ด้านหน้านะครับตรงบันได หัวโผล่อะพนม หัวโผล่เรียบร้อยนะครับน็อกไปหนึ่งไปฮะเอาระเบิดยัดไปเลยระเบิดยัดไปเลยจังหวะนี้ เอาไปให้หมดมีกี่ลูกเอาไปให้หมด เอาไปล่วงไปหนึ่งฮะ เอาโดน damage ไปอีกหนึ่งนะครับ อุ๊ยเอา โอ้โห ระเบิดตรงนี้มันยังไม่หมดอีกเหรอ <laughs> ตายระเบิดตัวเอง ตายห่าแล้วโอเคเพื่อนสวยงาม นายชุบเราเดี๋ยวเราจะไม่ลืมบุญคุณนายเลย แล้วมันวิ่งไปด้านล่างนะครับหนึ่งตัวนั่นไง มันยังอยู่นะครับตรงขอบรั้วท่านผู้ชม เพื่อนอย่าไปยืนชุบตรงนั้นเพื่อนอย่าไปยืนฟาร์มตรงนั้นเอาสับยิงไปเรียบร้อยนะครับโอ้โหเพื่อนเรา มายืนฟาร์มของเฉยเลยยังมีคนอยู่นะเนี่ย โอเคได้5 kill เลยครับท่านผู้ชมอีกนอนอีกตัวหนึ่งนะยังไม่ตายนะครับเดี๋ยวเราก็ไปซ้ำเขา ตึงเรียบร้อยมันยังล้มอยู่นะแสดงว่ามันยังมีเพื่อนนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่เห็นเพื่อนมันนะครับผมบวกเพิ่มมาอีก1 kill แล้วเป็น6 kill เดี๋ยวเราก็ไปหาล่าคนต่อนะครับที่เมืองอื่นดีกว่าท่านผู้ชมตอนนี้ที่หอนาฬิกาน่าจะหมดแล้วนะฮะมาเพื่อนตามเรามาเดี๋ยวเราจะพานายแต้มบวกเองวันนี้โอเคฮะไปหาคนต่อที่เมืองพีค น่าจะมีคนนะครับที่เมืองพีควิด้านล่างมีเดี๋ยวนะ2ตัวฮะท่านผู้ชมฮะโอ้โหยิงเพื่อนเรายิงเราเราไม่ว่านะแต่ยิงเพื่อนเราแบบนี้เราโกรธเราจะมาแบกเพื่อนตอนนี้สับยิงไป ลวงไปหนึ่งฮะ2ตัวนะครับเดี๋ยวตั้งไอวอลก่อน ไปพันเอ็นเทเลอร์ไปก่อนเอามีไอวอลฮะชุบกันเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน2ลูก ดึงหัวเรียบร้อยนะครับผมโอเคไม่ต้องถึงกับระเบิดนะฮะแค่ M14 กระบอกเดียวก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคฮะแตกหมดท่านผู้ชม หมดไป1ตี้แล้วนะครับตอนนี้เหลือ21คนนะครับบนแมป เราสังหารได้8คนแล้วนะครับผม มาหาคนต่อฮะท่านผู้ชมฮะโอเคเราใช้เป็นลูกซองควงแล้วกันคู่กับ M14 ไปเลยนะครับปืนโปรดผมนะฮะ
Okay.
อุ้ยด้านหน้ามีไอวอลท่านผู้ชม แต่ว่าเราไม่เห็นคนนะครับ อุ้ยนี่ไงอยู่นี่ไง ยิงรัวๆไปอัดตัวไปเรียบร้อยนะครับลงไปหนึ่ง มีอีกหรือเปล่า เอายิงเพื่อนเราอยู่อุ้ยหน้าต่างหน้าต่างเรียบร้อยนะครับโอเค เอาเพื่อน <laughs> วิ่งทะลุไอ้วอลเฉยเลยเพื่อนเรา โอเคฮะเดี๋ยวเราใช้ระเบิดซ้ำแล้วกันนะครับมันยังล้มอยู่เพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้อุ้ยขวามือ ปืนคานะครับผม แตกไปหนึ่งฮะ ยังอยู่ขวามือนะครับเราต้องมาหาฟาร์มของก่อนท่านผู้ชมตอนนี้เราเกาะหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าตัวนี้ไม่มีเกาะไม่เป็นไรฮะเราลุยเกาะหนึ่งดิบๆนี่แหละท่านผู้ชม ต้องอ้อมฮะไปทางบ้านโรงพยาบาลอุ้ยด้านหน้าเหมือนจะมีตัว ดึงไม่ขึ้นดึงไม่ขึ้นหัวนะฮะก็อัดตัวไป ตัวบ้านโรงพยาบาลยังอยู่หรือเปล่า มันตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่บ้านโรงพยาบาลเราไม่เห็นแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ แต่ว่าน่าจะคนละตี้นะแต่เราขึ้นลุยเลยดีกว่าเอานั่นไงมันยังมีขว้างระเบิดอยู่ท่านผู้ชม เรามีไอวอลฝั่งขวานะฮะ อยู่ไหนไอวอลนี่หรือเปล่า ถล่มไอวอลไปเลยครับ เอาไม่มีอุ๊ยด้านหน้า เอาวิ่งวิ่งออกแบบนี้วิ่งออกแบบนี้เรียบร้อยนะครับผมโอเคโอ้โห12 คิวละเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเรายังมีเสียงเท้าอยู่ฮะท่านผู้ชมฮะด้านล่าง เดี๋ยวขอลงก่อนละกัน อยู่ไหน ไปฮะเราต้องเล่นมุมกว้างนะครับผมเราไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับอุ้ยด้านบนโอ้โหยิงเพื่อนเราอีกแล้ว ยิงเพื่อนเราอีกแล้วยิงเพื่อนเราอีกแล้วหัวแตกนะครับโอ้โห มายิงเพื่อนเราแบบนี้เราโกรธ โอเค ตอนนี้ก็ได้มา13 คิวแล้วนะครับเอ้า เพื่อนเราไปล้มอีก อยู่ไหนไม่รู้ด้วยฮะท่านผู้ชมฮะ เราต้องเข้าวงก่อนเลยครับผมแต่ว่าขอแวะฟาร์มของแป๊บนึงมีเกาะ2ให้เรานะครับซ่อมเกาะไปเลย แข็งแกร่งขึ้นมานิดนึงตอนแรกแค่เกาะหนึ่งเท่านั้น ไปฮะเราต้องหาวิ่งเข้าวงก่อนเลยครับตอนนี้เราต้องดูด้วยว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ เราก็เข้าวงมาได้แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยบนป้อมบนป้อม โอ้โหมันตุ๋ยเราฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะมา ลุกขึ้นมามีหัวแตกอ่ะ อันแน่มีปืนเลื่อนไปทางขวา ลุกมาดิ ลุกมาดิเรียบร้อย <laughs> โอเคหัวแตกนะครับผม13 คิวแล้วฮะตอนนี้บนป้อมนอนอีกหนึ่งไม่รู้ว่ามีเพื่อนหรือเปล่านะขึ้นชาร์จเลย ระวังกับระเบิดดีๆนะครับไม่มีฮะ ซ้ำไปเลยโอเคเหลือ6คนแล้วนะครับยังไงตอนนี้แต้มก็บวกแล้วฮะเป้าหมายของเราก็คือพาเพื่อนแต้มบวกให้ได้นะครับแล้วเพื่อนตาย3ตัวเลยเราก็คือเดอะแบกของจริงวิด้านขวาฮะมียิงเราอยู่ไหนวะ นั่งเล็งลูกยิงดีไหมเนี่ยไม่เห็นมันฮะตั้งไอ้วอลก่อน ยังไงโอ้โหยืนอยู่ ถล่มไอ้วอลผมใหญ่เลยครับท่านผู้ชม อุ้ยไอ้วอลจะแตกไปฮะ อุ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้า
ขับระเบิดขับระเบิด
โอ้โห อะไรวะทุกคนกับระเบิดมันไม่ขึ้นเตือนผมด้วยนะเมื่อกี้แล้วก็มันไม่มีสีด้วยนะปกติเนี่ยมันจะเรืองแสงนิดๆนะครับเป็นสีเขียวแต่อันนี้มันสีแบบเหมือนมันมองไม่เห็นน่ะ ไม่ได้สังเกตเลยนะฮะ ตายเลยท่านผู้ชมไม่เป็นไรนะครับแต่อย่างน้อยก็พาเพื่อนแต้มบวกนะฮะแล้วดูเพื่อนเราฮะ0 damage ด้วยนะฮะ <laughs> อันนี้นะครับแบกที่แท้จริงนะครับผมนะอย่างน้อยก็พาเขาแต้มบวกได้นะครับผมโอเคท่านผู้ชมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยว EP 3 มาแน่นะครับถ้ากระแสตอบรับดีนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับทุกคน